สีชมพูเข้าช้าชมพูชมพู defense ก่อนเลย ครับขยายกว้างๆหน่อยสีน้ำเงินขยายกว้างๆเล่นกับโจ๊กเกอร์ ไม่ถึงนี่เลยครับฟ้านี่เลยครับ ฟ้านี่เลย
Non, il a mis ça comme ça après.
ใช่ถึงฟ้าหลังกับฟ้านู่นครับนี่แล้วถึงตรงนี้
Vous jouez juste la possession.
ไม่ได้ข้ามคือเล่นปกติก่อนครับเซตแรกเล่นปกติเล่นกับโจ๊กเกอร์พี่เคนพร้อมเล่นครับ เล่นกับโจ๊กเกอร์
ใช่เล่นเต็มเล่นปกติก่อน
โอเคต้องการให้บอลเคลื่อนที่ครับโอเค โอเคพิงเล่นกับกินพิงกับกินครับ ได้บอลเลยบอลเลยบอลเลย ย้ายเร็ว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  โอเคครับ
ไปกัน
โอเคต้อง ให้บอลเคลื่อนเร็วๆให้บอลเคลื่อนเร็วๆเอาพิง
รู้ว่าแอเรียอยู่ไหนเนี่ย
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าครับ ต้องการให้บอลเคลื่อนครับน้ำเงินน้ำเงินเขียวน้ำเงินเขียว น้ำเงินเขียว หา choice ในการเล่นหน่อยหา choice ในการเล่นหน่อย
Up.
เงินน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
ลายด้วยระวังออก
ครับทำงาน again ครับ
Again, again, again.
ยืนให้เปิดให้เห็นคู่ต่อสู้เห็นเพื่อนร่วมทีมหน่อยครับสแกนรอบๆหน่อยโอเคโอเคครับสแกนรอบๆหน่อย ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ร่วมเล่นร่วมเล่นเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยนร่วมเล่นครับ
ตัดบอลตัดบอลตัดบอล
ไปไปไหนไปอ้อมขวาไป เดี๋ยวเชิญ
ลด pressure แล้วเราดูรอบๆดีๆนะครับลด pressure ดูรอบๆดีๆสิ่งที่ต้องการคือต้องการให้บอลเคลื่อนนะครับ
เขาจะได้
ต้องการเอาชนะด้วยการแกะบอลออกมา play support play
กันไปหน่อยดิกัน
ตามไปเขาลุมหมดแล้ว จังหวะไหนควรดึงจังหวะไหนควรปล่อยบอลแล้วเพราะนั้นประเมินให้ได้นะครับไม่ใช่ดึงทุกจังหวะจังหวะไหนมีดึงจังหวะไหนมีปล่อย
1 2 3 4
เดินกำหนด
5 6 7
Shooting ทูเอาทูเอาทูเอาบูบูบูกลับมาบู ห้าคนห้าคน เดิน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 2-1 2-1กลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลยครับ
1 2 3 4 5
ห้าคนห้าคน
7 8 7อยู่น้ำหมาย1 2 3 หนึ่ง สอง
เรื่อยๆกัน
สามสี่ห้า
ระวังยิง
ยิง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  โด่งโด่งหนึ่งเอาหนึ่งเอา โด่งโด่งหนึ่งเอาครับเล่น
สอง นับใหม่ หนึ่ง
ไปไปไปน้ำเงินน้ำเงิน
ไปให้เร็วไปให้เร็วน้องจับ position ให้เร็วจับ position ให้เร็วเพื่อนไม่มี support
ครับครับครับ หนึ่งเอาหนึ่งเอา ยืนพร้อมยืนพร้อมห้าคนเองห้าคนเองรถ pressure สร้าง choice ในการออกบอล โอเค โอเค
โดมใจเย็น ไปโดม
สองเอาสองเอาสองเอา
นี่